ผมขอสัมภาษณ์นักกีฬาหน่อยนะครับ สวัสดีครับนักกีฬา
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาแข่งวิ่งอะไรครับ
วิ่งราวครับ
วันนี้แข่งวิ่งราว ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องนักกีฬาอนุบาลสองอนุบาลสองแล้วน้องคิดว่าน้องจะได้ที่เท่าไหร่
ที่มือไหมเด็ก สามสิบสองยอง
ไป อ่ารอมาประมาณนี้นะ สูงประมาณนี้คนละร้อยนะ ถอยหลังมาคนละเก้าจำจำ step ไว้คนละเก้าอ้าวถอยเก้าหนึ่งเอาจับมือกันห้า สี่ สามสองทำไปเรื่อยๆเอ้าสวัสดีฮะวันนี้ผมเบย์จากช่อง The Bell Channel นะ วันนี้ผมอยู่กับนี่ e-bike up ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเนี่ย ร้านเขาอยู่หน้าทอนนะ เป็น e-bike up วันนี้เราจะไปกิจกรรมหนึ่งที่แบบว่า ไม่รู้อะไปดูเองแล้วกันเป็นงานไปงานกีฬาอำเภอกัน แต่วันนี้เราใช้รถไฟฟ้านะ ใครสนใจขับแบบรักโลกธรรมชาติก็ลองมาดูนะครับ search ได้เลย e-bike up สมุย ลองดูฮะ ไป ตอนนี้ผมก็มาเปลี่ยนแบตเพราะแบตมันเหลือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์มันเป็นแบตแบบ unlimited นะครับ คุณเช่า หนึ่ง วันเนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนแบตได้กี่รอบก็ได้ใน หนึ่ง วัน ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท มันค่อนข้างจะตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่แบบรักโลก รักอะไรเงี้ย ธรรมชาติ ไม่ไม่เป็นมลภาวะ ไม่มีมลพิษ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตกันให้ดูนะครับ เสียบกุญแจก่อน ตอนนี้แบตเหลือน้อยมาก เราเปิดกุญแจเสร็จนี่ เราเปิดฝานี่ขึ้นมากดอย่างนี้ เปิดปุ๊บ นี่ครับ แล้วก็ไปบิดเอาสายไฟมันออก แล้วก็ดึงไป นี่ครับแบต เสร็จแล้วเราก็เอากุญแจครับ มันจะมีบาร์โค้ดคีย์การ์ดอะไรพวกนี้อยู่ เอาไปแตะ เรียบร้อย มาแล้ว แล้วเราแตะอย่างเงี้ยครับ ตู้มันก็จะเปิด ตู้เปิดแบบ เป็นตู้เปล่าๆ นี่เป็นตู้เปล่าๆที่ให้เราแบบใส่แบตเข้าไป ใส่แบตเข้าไปชาร์จ ตอนนี้มันปิดแล้วครับ เราเอาแบต แบตที่หมดอ่ะ เอาไป ไปพูดอะไรจังนะเนี่ย เราเอาแบตที่แบบหมด ทีนี้มันก็จะบอกบนหน้าหน้าปัดเลยครับว่าแบต new เนี่ยมี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเปิดช่องไหน นี่ เปิดมาแล้ว เราก็แค่ปลดล็อกมัน ดึงแบตออกมา ตู้ไม่ต้องสนใจแล้ว เดี๋ยวมันจะปิดปิดเองของมัน เราแค่เอาตู้เนี่ยมาใส่ แบตมาใส่ แล้วก็แบตใส่เข้าไป เสียบสายให้มัน ล็อก เนี่ยได้แล้ว นี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไป เราไปลุยกันต่อดีกว่าครับ เราไปงาน ไปดูเด็กๆวิ่งกันดีกว่า ถึงแล้วฮะ ตอนนี้เราก็ใช้ e-bike up หมวกกันน็อกก็คือเราอ้าวรถใครเนี่ย
รถผมไหมพี่
รู้เขารู้หมดเราเซตถ่าย คือเราถอดหมวกกันน็อกออกไปแล้ว เราเซตถ่ายไง ก็คือตอนนี้เราถึงงานกีฬาแล้วบอกเลยขับ ขับแบบเพลินมากใช่ไหม ไม่มีเสียงมาแบบเงียบๆ แต่มันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งคือหมาชอบไล่ ปกติมันจะได้ยินเสียง มันจะไม่ เออ แต่นี่มันมาเงียบไหมแม่งไล่เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกัน ไป แล้วตอนนี้นะครับเราก็ถึงสถานที่งานแล้วดูว่ารถเยอะแยะมากมายเหมือนของแจกฟรีเลยอะบางคนมาแบบงานแจกฟรี แต่จริงๆเขามางานเด็กกัน จริงๆมันจะมีหลายวันนะ แต่วันนี้เราชอบเด็กอนุบาล เราก็มาดูเด็กอนุบาล เดี๋ยวไปดูหลังอัศจรรย์ดีกว่าไป พอไปแล้วนี่ผมมาดูหลานนั่นหลานผมคนนี้แหละเด็กเด็กปั้นปั้นมากับมือเดี๋ยวคอยดูตอนเขาวิ่ง หอมแก้มหน่อยได้ไหม หอมแก้มหน่อย หอมแก้มหน่อย หนึ่งสองสาม นอกจากงานวันนี้ที่เราจะพามาเดินดูอะไรแบบต่างๆเราก็ยังมีอะไรดูเด็ดๆอีกเดี๋ยวกล้องค่อยซูมนะคนตัดค่อยซูมไปดู นี่เป็นไงก็เนี่ยเป็นไหมมีของกินมีอะไรเพียบเลยใช่ไหมแมน แล้วแมนเคยกินอะไรแบบนี้ปะ เคยกินปะ นั่นแหละสตอสตอย่างอันนั้นคือสตอย่างเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์นักกีฬาหน่อยนะครับสวัสดีครับนักกีฬา
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาแข่งวิ่งอะไรครับ
วิ่งราวครับ
วันนี้แข่งวิ่งราววันนี้คนมาค่อนข้างเยอะกระโปรงกระเป๋าเพียบเลย
ใช่เนี่ยกำลังเล็งเดินเล็งเล็งอยู่
ครับแล้วนี่ก็คือเสียงจากน้องอนุบาลสอง
ครับผม
จากโรงเรียนอะไรครับ
เอ่อโรงเรียนบ้านหนองอีแป้น
บางอีแป้นเด็กอนุบาลสองนะครับก็วันนี้ก็จะมาแข่งวิ่งราว
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณอ่าขอบคุณคุณน้องน้องชื่ออะไรนะครับ
เอ่อน้องชื่อต้นครับ
น้องต้นขอบคุณน้องต้นมากนะครับขอให้น้องตั้งใจซ้อมนะ
ได้ครับผม
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องนักกีฬาอนุบาลสองอนุบาลสองโรงเรียนอะไรครับ
สิบราครับ
พี่ปราชอนุบาลสองใช่ไหมวันนี้เราแข่งวิ่งของเราวิ่งวิ่งไหน
วิ่งราวครับ
เป็นวิ่งราวพี่ว่าวิ่งพวกนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเชื่อพี่ว่าไปวิ่งพวกวิ่งบนดีกว่าวิ่งล่างร้อยคูณร้อยอะไรพวกนี้อ่าถ้าพวกนี้มันจะลุ้นกว่าบางทีแบบอาจจะได้เงินด้วยตอนนี้ก็เขาเดินขบวนอยู่แล้วรู้สึกว่าเมื่อยตูดเพราะว่าไอ้อัศจรรย์ของไอ้พื้นปูนขันมันไงมันดูดพลังงานตูดหมดเลยก็เลยชวนแมนมาเดินเล่นทีนี้กีฬาสีเนี่ยมันจะมีไม่ใช่กีฬาสีเราเขาเรียกกีฬาอำเภอแต่กีฬาเทศบาลมันจะจัดทุกปีอยู่แล้วแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปสักสามปีหลังที่มีโควิดเนี่ยมันไม่ได้จัดใช่ไหมสองปีสามปีปีนี้ก็คนก็ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยผมจำได้เลยสนามนี่แหละผมเคยมา
พี่มาวิ่งเหรอ
เปล่ามาตีเส้น
เอ้า
ตีเส้นให้คนวิ่งอ่ะมึงดูสภาพก่อนดิแมนวิ่งได้เหรอเฮ้ยแมนแมนมาแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยงานกีฬาอำเภองานกีฬาพวกนี้เองเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่เองมาบ่อยไหม
มาบ่อยพี่มามาแบบโอ้ทุกงานอ่ะ
มาบ่อยอ่ะ เอานี่แมนเป็นนักวิ่งเหรอ
ใช่พี่ผมวิ่งแบกผงตีเส้นอ่ะ
เอาแสดงว่าทำงานเดียวกันกับพี่ตอนนี้เราก็เจอน้องนักกีฬาคนหนึ่งอ่าน้องอยู่อนุบาลไหน
ใช่
อนุบาลสามครับ
อนุบาลสามวันนี้วิ่งวิ่งอะไรฮะ
วิ่งเปรี้ยวครับ
โอ้น้องอ๋อแข่งกีฬาวิ่งเปรี้ยว
ใช่ครับ
เขาเขาเขาวิ่งยังไง
บีบมะนาวใส่ปากแล้ววิ่งครับ
อ๋อเออน้องสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับน้องอนุบาลไหนนะ
อนุบาลสองครับ
อนุบาลสองทับอะไร
ทับหนึ่งครับหนึ่ง
ทำไมเราเราตัวใหญ่จังอ่ะ
บ้านมีกินครับ
ที่บ้านมีกินสุดยอดเลยแล้วน้องวันนี้น้องมาแข่งอะไรฮะ
วิ่งบนครับ
เฮ้ยวิ่งยังไงอ่ะ
อ่าร้อยคูณร้อยครับ
โอเคโอเคเฮ้ย แม่งเจอเสาไม่ได้เอาตรงไหนแล้วกัน พี่ว่านะวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะบรรยากาศแม่งโคตร เสา เดนนิสวันนี้เองแบบอยากกินอะไรพิเศษไหมในงานแบบของกินมันเยอะมากเลยนะ
ใช่พี่เมื่อกี้นี้ผมเดินมาพี่ทำอะไรเนี่ย
ฮะ เพลงมันได้อะ เพลงมันได้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องๆกันนะครับมาจากโรงเรียนอะไรฮะ
วัดคุณารามค่ะ
อาอนุบาลไหนกันแล้วฮะ
อนุบาลหนึ่งค่ะ อนุบาลหนึ่งค่ะ
แล้ววันนี้เรามาวิ่งอะไรอ่ะ
วิ่งเต้น
ไหนวิ่งยังไงวิ่งให้ดู และนี่คือเยาวชนที่จะเป็นอนาคตของพวกเรานะก็จะถนัดในการวิ่งเต้นขอบคุณน้องๆด้วยที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่แมน ครับ
เขามาอยู่เกาะมุ้ยไง
ใช่พี่มาซื้อบ้าน พี่มา
พี่อยู่ตรงนั้น
นั่นน่ะ นั่นน่ะบ้านพี่
ไอพี่ยิ้มอะไรคนเดียวอ่ะ
ฮะ
พี่ยิ้มอะไรคนเดียว
งานนี้ครูอาจารย์ผู้ปกครองดีมากโดยเฉพาะคุณแม่คุณแม่แบบงานดีมากนี่แหละที่พี่อยากมาแมนแมนเข้าใจยัง คุณครูสวยว่ะแมนโอเคตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับน้องชื่ออะไรครับมองกล้องด้วย
ที่ก็ครูเสียงด้วยครับ
อ่าแล้วน้องวิ่งวิ่งวิ่งอะไรครับ
ไม้ผลัดครับ
อ๋อวิ่งแล้วก็เป็นไม้ผัดข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วน้องคิดว่าน้องจะได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
ที่มือไว้เด็กสันเต็มสองยอง
โอเค ไป ทำไมพื้นเปียกๆไว้แมนทำไม คุณเคยว่ะบีมพาพี่มานั่งที่ไหนเนี่ย
ที่ที่เด็กเยี่ยวครับ
คุณน้องอยู่อนุบาลไหนครับ
อนุบาลอันนี้อนุบาลห้าครับผมอนุบาลสี่
อ๋อ วันนี้วิ่งวิ่งประเภทไหนครับ
วันนี้ไม่ได้วิ่งครับมาเป็นกำลังใจให้น้องอนุบาลสาม
อ๋อวันนี้เราก็นอกจากเราดูกีฬาเด็กๆวิ่งแล้วเราก็อยู่กับน้องสองคนน้องชื่ออะไรกันบ้างฮะ
สันครับ
น้องซันและน้อง
โอบครับ
น้องโอ๊บนะครับวันนี้พี่มีให้คนละร้อยนะมีคนละร้อยผ่านด่านเกมเขาเรียกว่าเกมฮูลาฮูปตั้งชื่อเองถ้าไปถ้ามุดทำได้คนละหนึ่งร้อยบาทโอเคมาปิดตาก่อนไม่เห็นนะ ห้ามโกงนะเอายืนตรงๆอ่ะอันนี้นี่อะไรนี่อะไร
ไม่รู้
นี่นี่อะไร
สองครับ
เฮ้ยมึงเห็นนะมึงเห็นเอาไงนี่นี่อะไร
หนึ่งครับ
โอเคเอาเดินมาจับไม้ก่อนไม้สูงประมาณนี้นะเราต้องก้มๆแล้วเราเดินอ่าพยายามทำให้ได้ไปสองคนพร้อมกันใครถ้ามุติว่าใครได้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวตอนจริงอ่ะห้ามจับไม้แต่ให้จับไม้ก่อนอ่าระยะไม้อยู่ประมาณนี้นะ
แล้วผมต้องรอดไปเหรอ
ต้องต้องเคยสะพานโค้งไหมแบบโค้งเนี้ยเออถ้าทำได้ใครได้ได้ก่อนคนนั้นเพิ่มไปอีกคนละร้อยเป็นคนเดียวสองร้อย
โอ้ย
ใช่อ่าลองมาประมาณนี้นะสูงประมาณนี้คนละร้อยนะถอยหลังมาคนละเก้าจำจำ step ไว้คนละเก้าอ่าถอยเก้าหนึ่งเอาจับมือกันห้า สี่ สามสองทำไปเรื่อยๆเอาโค้งไปโค้งไปเดินไปเลยเดินไปเอาค่อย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 ก้มค่อยก้มค่อยค่อยค่อยก้มก้มลงก้มลง ก้มลง ก้มไปเรื่อยๆนั่นแหละ ครับ เออจำได้จำได้พี่จำได้ ใช่เขาน่าจะไป ใช่เขาน่าจะไปพักผ่อน
นายนายนายวัดกับเราไหมอ่ะ นายวัดกับเราไหมหนึ่งหนึ่งเราอยากวิ่งเราอยากวิ่งนายนายนับเลยเตรียมตัวไป เฮ้ยนาย
มาแล้วก็จบแล้วหนึ่งทริปวันนี้กับ e-bike up นะครับ เป็นรถไฟฟ้าที่แบบว่าเพลินมากฮะขับหนึ่งวัน เมื่อเขาตกก็ใครสนใจก็ลองมาดูฮะ e-bike up อยู่ที่หน้าทอนนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณ e-bike up ด้วยแล้วก็ทริปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เพราะว่าฝนมันตกใช่ไหมแล้วเขาเลิกกิจกรรมก็ไม่ได้เล่นอะไรต่อเลยฝนตกหนักมากมาอย่างกับพายุทอร์นาโดเลย แต่รถคันนี้เช่าแค่นี้นะ วันละสามร้อยห้าสิบขับรถรอบเกาะแบตแบบ unlimited แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับวันนี้รายการชื่อรายการอะไรวะเนี่ยส่องชีวิต Animal World อี พี เท่าไหร่ไม่รู้วะทำทำไปก่อนครับผม ไป